พลกองแสง
เอาใครมา
ฮัลโหล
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 โอ้ย
กับข้าวมาแล้วกับข้าว
โอ้โหใช่
อยากได้หลุมไหนบอก
อ้าวหลุมสิบเก้า กล่องหยังนี่
กล่องยังเหรอมะม่วงเอามาฝากไง
อ่า
มะม่วงนี้จาก FruityFin อ่า
เฉพาะแกรมมี่ก็ยี่สิบสองปี
ยี่สิบสองปีเออนั้นไม่แปลกใจแล้วทำไมสวนหลังบ้านใหญ่ขนาดนี้มีเงินเก็บมหาศาล
ผม ก็เยอะอยู่ครับแต่ว่า <laughs> วันวันทั้งคนดูวันทั้งนักร้อง วันหนึ่งที่จะต้องแถลงข่าวผมโคตรหวั่นเลย
เออ
ผมโคตรหวั่นว่า พอเห็นหน้ากูแล้วเนี่ยจะฟังเพลงกูต่อไหมวะอะไรเงี้ย <laughs> นี่จำได้ป่ะ
เพราะตอนนั้นเพลงมันออกมาไงหมอหมูเพลงมันออกมาดังมากเลยคนเดินถนนเอ่อคนอะไรนะช่วงนั้นคนไม่สำคัญขอให้โชคดี
คนเดินถนนขอให้โชคดี
จำได้ครับจำได้
ยังอ่าแล้วก็
ยังยิ้มได้
ยังยิ้มได้นี่ชุดสามนะฮะชุดแรกเนี่ยที่เข้าชาร์จเนี่ยคนเดินถนน
อ่า
ขอให้โชคดีห่วงใยรักเธอจะตายสี่เพลง
เออถูกถูกถูก
แล้วยุคยุคนั้นยุคนั้น หน้าตานำหลายคนศิลปินหลายคนหน้า
เทปไหมตอนนั้นยังเทปอยู่ไหม
ใช่ใช่
ตานำ
เทปไหมตอนนั้นทันทัน
ก่อนนั้นนั้น
เท
เทปไหม
เทปครับเทป
เทปเทปเทปอยู่
ยังเป็นเทปอยู่ แล้วทุกคนก็ฟังโดยที่ไม่เห็นหน้า
ยังไม่เห็นหน้า
ไม่เห็นหน้า
ไม่เห็นหน้าแล้วพอเพลงมันดังติดติดรัวๆกันไงใครวะคนร้องพล
อ่า
คันคนก็อยากเห็นหน้านักข่าวก็อยากเห็น
พลพล คือชื่อเขาก็สะกดแปลกอยู่แล้วไงยิ่งยิ่งทำให้เราอยากเห็น
พอ
อ่า
พลพลยุคนั้นไม่มีอ่านอ่านแบบนี้นะไม่ไม่เหมือนชื่อสมัยนี้ว่าอะไรก็ไม่รู้
<laughs> ฮะ
อันนี้เขามาก่อนเขานำร่องมาก่อน
มามามาก่อนยุค
อ่
มาก่อน
มาก่อนการ
า พอเพลงออกมาเห็นหน้าปุ๊บเป็นไง
<laughs> คือวันก่อน <laughs> แล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยวันแถลงข่าวอ่ะผมนี่แบบไม่ได้เครียดเรื่องร้องเพลงให้ฟังเลย
<laughs>
วันนั้นต้องมีร้องโชว์สี่เพลง
อืม
ชิลเลยร้องนะชิล
นะฮะแต่วันเรื่องว่าเห็นหน้าปุ๊บจะฟังเพลงผมต่อไหม
<laughs>
กลัวใช่ไหม
กลัว
อืม
กลัวมากแล้วก็ครีเอทีฟก็จะมาบอกว่าเอ้ยพี่นู่นนี่นั่นแบบ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปใส่ใจนู่นนี่เขามานี่เอ็นดูเราแน่นอน
อืมอืม
เพราะน้องเป็นคนน่ารักนู่นนี่นั่น
อืมอืม
เออเออเออพยายาม
อะไรเงี้ย
ให้ให้กำลัง
พยายามช่วยไป
ต่อไปให้กำลัง
ใจอ่า
เออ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 
ใจต่อไปเรื่อยๆธรรมชาติอะไรเงี้ย
เออ
ก็สรุปแล้วกับวันนั้นเนี่ยนักข่าวเต็มตึกเลย เยอะมากเป็นประวัติศาสตร์ล้นตึกแบบชั้นนี้ปกติห้องแถลงข่าวก็จะแค่นี้ต้องเปิดประตูออกทั้งหมดเพื่อให้คนได้ดูหมด
อืม
โดยพนักงานแกรมมี่เองก็อยากเห็น
<laughs>
<laughs> ว่าพลพลมันคือใครวะอะไรเงี้ย
ตกลง เดี๋ยวนะศิลปินคนอื่นนี่เขาเป็นความลับอย่างนี้ไหมครับ
<laughs>
ว่าว่าเพลงติดชาร์ตแล้วยังไม่เห็นหน้าคนร้องเนี่ย
คือเขาด้วยความที่เขาดังจริงคือตอนนั้นเราเป็นดีเจเราจัดรายการอะ
อ๋อ ครับ
เพลงเขาเปิดแบบชั่วโมงหนึ่งที่เปิดสองรอบนะ
ผมผมจำได้แล้วยุคนั้น
จริงๆจนเจ้านายด่า
ขอทุกชั่วโมงอ่ะ
ฮะ
เจ้านายด่าคือยุคนั้นมันไม่มีเป็นแบบเป็น
อ่า
playlist เนาะที่เราต้องเปิดตาม
อ่าฮะใช่ใช่
list เนาะยุคนั้นคือถ้าเพลงคนขออะไร
แฟนเพลงขออ่ะ
ต้องอ่าเปิดตามขออ่า
ไม่เปิดไม่ได้โดนด่าแน่ๆ
อ่าครับ
เอาละพลพลมา
<laughs>
มาละ
ต้นชั่วโมงเดี๋ยวพลพลมาอีกแล้ว
เออ
เปิดจนแบบเจ้านายแบบเอ๊ะมันเยอะไปหรือเปล่าเอ๊ะมึงเปิดเองหรือเปล่าคือบางทีเจ้านายก็ไม่ได้ฟังวิทยุตลอดเวลาเนาะแต่เราอยู่กับคนฟังตลอดเวลาเราจะรู้ว่าคนเขาชอบอะไร
ครับ
เพลงเขามา เนี่ยแล้วเพลงเขามันก็กลายเป็นโลโก้อะไรแบบนี้จนปัจจุบันยุค
จำได้จำได้ เป็นโลโก้
ของของพลพลนี่เป็นเก้าสิบมาเนาะ ปลายปลายเก้าสิบไหมหรือสองพัน
อ่า ปลายครับผมผมปีสองพันละ
สองพันละอืมอืม
แต่คนที่อยู่ปลายเก้าสิบ
อ่า
ก็เริ่มสองพันก็จะฟัง
อืมอืม
พอดี
ได้ทั้งสองยุคได้ทั้งสองยุค
อยู่คาบเกี่ยวใช่ใช่ครับ
เนี่ยดูสิเห็นไหมหมอหมูก็จะรู้ว่าจะมีสักกี่คนนักร้องที่มีผลงานออกมาแบบ
อ่า ครับครับ
เยอะขนาดนี้แล้วไม่ได้ทำแบบนักร้องอย่างเดียวนะ อาหารก็ทำน้ำดื่มก็ทำสารพัดทำหมดเลยทำหมดเลย
ทำ ทำทำทุกอย่างแล้วก็ช่วงช่วงโควิดนี้ผมขายแบบ ทำน้ำพริกกากหมูทำนู่นนี่นั่นขายทุกอย่าง
เออเออ
หลังๆขายดีเริ่มก็เริ่มขายตู้เย็นเริ่มขาย
ขายตู้เย็นด้วยวะ
<laughs>
เฮ้ย
ยังยังไงอะ
ไม่ใช่
ตู้เย็นแบบพลพลบ้าเหรอไม่ใช่
ขายตู้เย็น
ไม่ใช่ตู้เย็นที่บ้านนี่แหละ
ไม่มี
<laughs>
งานจ้างมันไม่มีผับมันปิดไง
ใช่
เริ่มเอาเริ่มขายขายตู้เย็นเออ
โหสามปีอะ สามปีมันคงไม่กอล์ฟก็ขายไปเรื่อย
นั่นแสดงว่าช่วงโควิดอ่ะก็มาทำพวกแบบของกินขายเงี้ยเหรอ
ของกินขาย
แล้วเราเป็นคนชอบกินอาหารอยู่แล้วทำอาหารอยู่แล้วเหรอ
ใช่ครับชอบชอบกินแล้วก็ชอบสรรหาแบบ คือถ้าถ้าจะกินมื้อเนี้ยมันต้องแบบต้องอร่อยอ่ะ
ต้องอร่อย
เออเออ
ต้องอร่อย
อื
วัยนี้แล้วเนาะกินเยอะ
มอืม
จะจะ
ไม่ได้ต้องเลือกของเลือกแต่ของอร่อย
ใช่ต้องเลือกแล้ววันนี้วันนี้จะกินอะไรที่อร่อยมื้อหนึ่งต้องเตรียมไว้แล้ว
อ่า อ่าอ่า
ต้องไปกินอันนั้นให้ได้
อืม อืม
แล้วอย่าไปกินอิเล็กเคขาครับ
<chuckles> โคว
ไม่ได้
ไม่ได้
โควต้าโควต้า
ไม่ได้
เดี๋ยวมันโควต้ามันจะเยอะ
จำกัด
อ๋อ
ไป
<laughs>
เดี๋ยวคนสี่สิบขึ้นจะรู้แล้วเดี๋ยวจะรู้ตัวเองแล้วว่าเออ
<laughs>
คุณต้องพยายามกินอันนี้ให้น้อยที่สุดเพื่อจะไปกินมื้อใหญ่
อ่า
อ๋อทำอะไรขายบ้างอะพลพลอาหารอะ
เอ่อ ก็ทำหมดฮะอาหารพวกข้าวซงข้าวซอยหมูทงหมูทอดจนมาล่าสุดนี่คือ พวกพวกอาหารพวกนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบขายไปแล้วมันต้องกินวันนี้
อืม
ผมก็เลยไปเจอตัวหนึ่งที่ น้าผมทำและอร่อยมาก
น่ะ
ผมก็เลยเอามาบรรจุกระป๋อง ขาย
อ่า
เป็นปลาร้าสับ ซึ่งมันจะอยู่ได้นานแล้วก็อยู่ได้เป็นปีอะไรเงี้ย
เฮ้ย
จริงฮะถ้าเผื่อว่ากินไม่หมดปิดฝาใส่ตู้เย็นอยู่ได้เป็นปีเลย
ฟรีซไหมหรือใส่ตู้เย็น
ฟีดก็ได้ฟีดก็ออกมาตักไม่แข็ง
อ๋อ อ๋อเหมือน อะปลาร้าใช่ไหม
ปลาร้าสับ
ปลาร้าสับ
ครับ
ปลาร้ามันเก็บได้นานอยู่แล้วมันเป็นการถนอมอาหารแบบนึงทีนี้พอมาทำเป็นปลาร้า
ใช่ครับ แต่ ทำเป็นปลาร้าสับเป็นอาหารแล้วมันเป็นน้ำพริกแล้วอ่ะมันเอามาทาขนมปังก็ได้ทานี่ก็ได้กินเย็นๆก็ได้จะจะมาตั้งไว้ให้ละลายอุ่นๆก็กินได้อะไรเงี้ย
เหรออ่ะ
ซึ่งมันมันโอเคมาก
แล้วแล้วสูตรพวกนี้มาจากคุณอา
คุณน้า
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 อ่าแล้วก็พลพลเป็นคนแบบนั่งปั่นเอง ฮัลโหลสวัสดีครับ
<chuckles>
ญาติญาติกันญาติญาติกันญาติญาติกันอู้แถวนี้คนรวยเขาอยู่เยอะเนาะ
ญาติญาติญาติ อ่าก็เรื่องนั้นเลยครับยกเว้นบ้านผม
ใช่ไหม
<laughs>
เอ้ยนี่พูดถึงปลาร้าแล้วอยากกินอ่ะ
ได้ไหมเออผม
มีไหม
อืมไม่
ให้ชิมผมให้ชิม
มีไหมเออเออ
ผมเสนอเลยว่ามันอร่อยมาก
เออเออเออเอ้ยเอาปลาร้ามาหน่อยปลาร้ามาหน่อยเออเออเออ นี่
นี่
อืมไม่ทันอะไรฉันกลืนน้ำลายแล้วคือ
อย่าคืนน้ำลายสิ
<laughs>
หมอหมอหมอหมูกินปลาร้าไหม
กินครับแต่แต่ก็เลือกกินแต่ที่อร่อยนะครับ
อ๋อเลือกกินแต่
อ่า
อ่า
นี่ไงนี่
พลก็พลก็มาให้ชิมนึงว่าโอ้โหอันนี้ปกติปกติไม่ไม่ได้
ผมจะบอกให้ว่า
สีโคตรดีเลยอ่ะสีปลาร้าคือดีมากเลยอ่ะ
ไม่ได้กินประจำ อืม
และแพ็กเกจนี่เมียผมก็เลือกเองสติกเกอร์เองทุกอย่าง
จริง
นั่งแปะเอง
คือไม่ไม่ได้ไปทำเป็นโรงงานใหญ่โตคือทำแบบเป็น
ไม่
homemade เนาะ
ใช่ครับ homemade แล้วก็มันเริ่มจากตั้งแต่หมักปลาเลย
อ๋อ อืมอืม
หมัก ด้วยเขาเรียกอะไรนะหม้อสแตนเลสอ่ะไม่ได้หมักด้วยไหอ่ะพอในสแตนเลสมันก็สะอาดกว่าอยู่แล้ว
อ่าถูก
สะอาดแล้วก็ดูโอ้ตักออกมากินได้เลยอ่ะ
มันถึงเก็บได้นานไงครับพอใช้
เก็บได้นาน
อืมอืม
สแตนเลสเริ่มต้น
ฝากระป๋องนี่คือไปต่างประเทศได้เลย
โอ้โหดูทันสมัยเออ
นะฮะ
โอ้
อันนี้ถ้าเปิดนี้ปุ๊บกินไม่หมดอันนี้ปิด
เดี๋ยว ไปต่างประเทศแล้วมันเอาให้เอาปลาร้าเข้าเหรอ
ก็ถ้าถ้าฝรั่งถามก็บอกว่าอะไรอ่ะอ๋อมาร์คมาร์คมาร์คทาหน้า
<laughs>
คุณ
เออว่ะ
มึงอยากรู้อ่ะเอาสิเฮ้ยเดี๋ยวแม่งพาซื้อ
เปิดดิ
เออ
แม่งมาทาหน้า
มาร์คมาร์ค
มันคงบอกว่าโอ้ Thailand very good mass
อ่า เฮิบเฮิบเฮิบ
เออกินดีมากกินดี
เออ
good smell good smell เฮ้ย good idea เพราะบางทีเราเอาพวกน้ำพริกไปมันจะชอบถามเราไง
เขาไม่ให้เขาถาม
เออไอพวกนี้น่ะชอบ
เออ
ถ้าบอกเป็นอาหารปุ๊บมันจะแบบไม่ให้ไม่ให้เข้า
ถามเรา
ไม่ให้เข้า
เออเป็น
นู่นนี่นั่น
อืม
herb เป็นเป็นเป็น herb เออเออ
เป็น herb ทาหน้ามาร์คมาร์ค
<laughs>
ทำมากี่สูตรอ่ะพลพลที่ขายเนี่ย
นี่มีสองสูตรครับก็คือเป็นปลาร้าสับ
อ่า ปลาร้าสับ
แล้วก็มีปลาร้าสับกลิ่นแมงดา
โอ้โหแมงดาก็ชอบ อืม
ให้ดมกลิ่นก่อน
อ่ะดมกินก่อนอันนี้อันนี้ธรรมดาอ่าธรรมดาโป๊ะอันนี้
ธรรมดา ให้ดมครับ
สีก็ อืม
อ่า
<laughs>
อันนี้แมงดาป่ะ
อันนี้ธรรมดา
ธรรมดาเหรอ อืม อืม
เฮ้ยทำไมตัก
อืม แล้วก็ปาดงี้เลย
นี่มันต้องงี้แหละ
นี
อื่ ลองกินดูครับถ้าไม่เป็นไรผมจะได้กิน
<laughs>
เผ็ดเนาะ
ฮะ
อร่อยชอบ เครื่องเทศโคตรเยอะเลยอ่ะ
เจ๊ชอบของเจ๊ชอบเจ๊ชอบรสจัดๆเนาะ
อ่า
อืมอร่อย
ของเผ็ดเออ
อ่าอันนี้ธรรมดา
ไม่ไม่เค็มมาก
ครับ
กินได้ยาวๆ
แล้ว
อืมอร่อย
และผมเขาบอกนะว่าปลาที่น้าเลือกเนี่ยเป็นปลาว่ายทวนน้ำเท่านั้น
story ต้องมา
แข็งแรงแข็งแรง
อ่า
ปลาว่ายตัวน้ำอ่ะ
อ่าอันนี้อันนี้กลิ่นปลาร้าไอ้กลิ่นกลิ่นแมงดา
กินแมงดาอืมอืมอืมบางคนก็ก็แบบ นี่ เดี๋ยวขอดมก่อนขอดมก่อน สีมันเหมือนเหมือนกันเลยนะ
อ่า
เนี่ย เวลาเรากินปลาร้าแล้วเราไปหาซื้อนะนี่ไม่ได้อวยนะมันไม่มีแบบนี้นะ เปิดมาแล้วแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะอันนี้คือเปิดมาแล้วดูเหอะเนี่ย
เนียน
คือถ้าไม่อยากเนี่ยมาถีบหน้าเลย
อืม
จริงๆยอมไม่ถีบหน้าจริงๆโอ้ยหอม เฮ้ยแต่ทำไมไม่เหมือนมีกลิ่นแมงดาเลยอ่ะเหมือนไม่มีกลิ่นแมงดา
มันจะมันจะนิดนิดคือ
นิดๆนะ
เขาจะไม่ใส่ให้เยอะเพราะว่าเดี๋ยว
อ่ะอ่ะมา ลองซิลองลอง เหมือนหิวมาเนาะหมอหมูเนาะเหมือนหิวมาเนาะเออเหมือนอดอยากมาเนาะ
หน่วงน้ำลายไหลด้วย
เห็นไหมคนทำเอง
อืม
อืม ดี ถ้ามีพริกขี้หนูอีกนะอืมอีนี่กินเผ็ดไงชอบกินพริกขี้หนูหยิบใส่ปากเลย
<laughs> มีขี้หนูกระเทียม
อ่าใช่
อ่า ไก่ทอดหมูทอดอะไรได้หมดเลยเนื้อทอดอะไรเงี้ย
อ๋อมีชื่อแบรนด์ว่ารัศาคือชื่อแฟน
รัศาชื่อเมียครับ
ชื่อภรรยาเลย ทำกี่ไซส์อะพลพลที่ทำอะ
มีเล็ก
อืม
กลาง
อ่า
แล้วก็มีใหญ่
อันนี้กี่บาท
อันนี้หกสิบห้าบาท
ถูกชิบหาย เออเอาไปเถอะถ้าลดขนาดนี้เอาไปเถอะหกสิบหกสิบห้าบาท
หกสิบห้าอันนี้
ว่าหกสิบห้า
อันนี้ขนาดกลางหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
ร้อยยี่สิบห้าบาทอ่า
ครับแล้วก็แล้วก็ขนาดใหญ่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท
มีคือทุกไซส์มีทุกรส
ใช่ครับ
อ่าแมงดาก็จะมีอยากได้แมงดาไซส์เล็กก็สั่งได้ได้
ใช่ ใช่
อ๋อแล้วช่องทางขายยังไงบ้างอ่ะขายออนไลน์
ก็ก็ออนไลน์ครับใน Facebook พลพลหรือรัศารัศาสวยอร่อยนี่ในในในกล่องนี่ก็จะมีเนี่ยครับ
อืมอืมอืม
เบอร์โทรศัพท์นู่นนี่นั่นนี่
อ่า
โทรมาได้เลยแล้วก็ add Line รัศาก็ได้นะครับ
ไม่ค่อยเห็น
ไม่ไม่ไม่ชัดใช่ไหมครับอ่า
อ่ะ
อุ้ยชัดมากเลยรักษาสี่สิบสี่นะ add Line ไปนะ ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เออใช่ด้วยอ่ะเออเออขายมากี่ปีแล้วอันนี้น้ำพริกปลาร้าเนี่ย
อ่า โอ้น้ำพริกปลาร้านี่หลายปีแล้วครับก็ถึง
อ่า
สี่ห้า ปีแล้ว
อ่า
ตอนนี้ก็ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเพื่อนๆแฟนคลับแล้วก็ที่แบบรู้จักกันสนิทกันสั่งประจำคนที่เคยกินแล้วอ่ะ
อืม
เขาจะทำเฉพาะเวลาอารมณ์เขาได้
ศิลปิน
ศิลปิน
คู่คู่คู่ศิลปินเลยดูโอ
เออนี่ศิลปินแล้วเจอเมียศิลปินหนักกว่า
อาร์ตไปเยอะเลยครับ
เออเออ
คือไม่ต้องพูดถึงกำไรเลย
ใส่หมด
รู้แล้วทำไมสองปีไม่ทำ
ทำอย่างเดียวคือไม่กินเขาเนี่ยเดี๋ยวมันแพง
ไม่กินไม่ ไม่
เออพอเห็นอีกมุมหนึ่งของพลพลก็รู้สึกว่าแบบ เออเขามี way นี้ด้วยเนาะคือเมื่อก่อนเราเจอกันเราก็จะไม่ค่อยเห็นแบบ way ที่มันเป็นแบบ private ส่วนตัวแบบนี้มากๆเนาะ
ครับ ครับ
เราเจอกันแต่แบบสายงาน
ครับ
มาร้องเพลงอย่างเดียวมามาโปรโมทอย่างเดียวอะ
เจอกันทำงาน